น ทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ ยังคอยคุณ ขอเสียงคนของใหญ่ดังๆนะจ๊ะ ปาดโอสมมีแต่ผู้ของใหญ่ๆ มาพอให้ดีใจนำแน่มาพอให้ดีใจนำแน่ใจมาแวพอได้ทำใจเอิญจะมึนนานใจนี้น้องผู้นี้ยังอยู่มาทั้งใจถึงบ่มีเสียใจที่หลังมองกันบาง วันวานนานมีบางใบเพีย ให้ฉันมีเสียบางหน่อยเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจก็เรียกว่าเมียเหมือนกันความสัมพันธ์และฉันยอมลงตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้าน ทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ยังคอยคุณ ใจวนยามนอนบาเบหัวใจวนยามนอนบาเบผมใจเบหัวก้อนเพิ่นบังสิมีบางบ่ดอได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเดา เดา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 ได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า ย้อนรอผัวเขา มันแสนละ กลัวมา ตีมาลีตีอยู่ เออนั่งกินให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจังสัน หลอกคือหลอกกว่าในรูปแถวนารูปบ่แม่นโตปลอมติหัน
แม่มีบอยี่สิบยืมแน่สิติบโอ้ยยาย มีมีจักเศร้าบอสิติบ โอ้ครับจังเอาเด้อเอ้ยครับเว้ยมาผู้ดีแต่ใหญ่ข่อยกระไดเนาะมีแต่สาวงามๆเดี๋ยวบ้านโนนอุดมเนี่ย
บักลาครับ สดๆให้มองแค้นจักบาทได้จ้ะบาดนี้บักลาขึ้นมาแล้วบาดนี้ เฮ้ยหลีกทางให้บักลาเด้อ นี่สมรอเถอะเจ้าขึ้นมาตะโดนเราบ่ว่าจักเทียบัดหมอแค้นขึ้นมาสมรอเถอะวะพะนะ ป้าคนรอคือกันคือใดดอกนี่นะ
แสดงว่าตาดีครับพ่อใหญ่นี่
รอได้กัน สุดยอดพะนะวะหมอแค้นรอกโมเหมือนหันนี่พะนะ
เอาหางเคียงหางเคียงข่อยคือว่าไปนางบันเนี่ย โอ้มันข้างเออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเด้อแม่เด้อโอ้ใจเย็นได้ใหญ่เด้อฟ้อนใส่แค้นก็ได้ดอกเนาะ
มันก็เพราะกระเทินนี่พะนาวาคันบ่เบรกไว้สะก่อนน่ะบ่ได้สะเน่ยกอ่อยกคู่สะก่อนเอาซ้ำนี่ละ <laughs> ระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สะก่อนยกแรกแขกหมานเติมน้ำท่าสะก่อนเด้อคุณพี่เด้อ มือนี่แนมไปกันเจอหน้าเจอตากับคุ้นคุ้นเบิดเอาโลดละเบิ่งแล้วก็ได้ มีแต่บอสหมอแมงก้นไข่แล้วเดี๋ยวนี้ผู้ช่วยหมอตัวหัน คันแม่นบ่มีเพิ่นน่ะบ่ได้ฝึกบ่ได้หัดเด้อ นั่นล่ะเนาะพี่น้องยกแรกแขกหมันไหวอ่อยกรูปเป็นหลักการธรรมดา ทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่ผมอย่าโยนใส่กันเด้อพอไปทั้งไก่ซะก่อน <laughs> ว่าพี่ขี่ตะโลกไงพ่อโลเนาะ ยอดใส่แค้นกระถือมับมับมาเด้ โอละนอ นอ แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธารัตนาตรยังธรรมรัตนาตรยังสังขารัตนาตรยังจังว่าคุณเอ้ยคุณคุณแก้วสามประการทั้งคุณศีลคุณท่านคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งเจ้าที่เจ้าทานทั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองจงมาปกมาคุมจงมากุมมาบางจงมากลาง มาเลียง ในคืน นี้ โอละนอ นอ ว่าคุณเอ๋ย เอานั่นละเนาะพี่น้องมันก็ธรรมดาละหมอลำหมอลองก่อนสิลำต้องมีการเกี่ยวของไปถึงฝ่ายคุณครูนาบัดนี้จังหวะนามัดถูผู้ขาตาสาวายอภิวาทวันทาขอสมมาคำนับกราบคุณครูเขาคุณบิดามารดาเงาทั้งคุณสงฆ์พระเจ้าและเป็นแก้วส่องใสพระอานนท์นั้นให้ได้มาเปิดปองละความจำบทนั้นละบทพระธรรมละคำสอนละก่อนเรียนยามีเงินบอนได้เรียนมาแล้วให้จดจำเบาของให้นานลาให้เป็นของของมองสมองเรียนเรียนไหล สาธุเด้อสาลีบุตรนี่ได้เปิดปองละปัญญาไผนั้นละไผธรรมยมีติดละกินแต่ว่ามียันปฏิบัติหานเก่าเววไว้ใส่ซองโมคันลาให้เสด็จมามองเขาสิลองใส่ขาละมนให้ภายหนีด้วยเดชคุณทันนิสถิตที่ในใจให้นั่นละให้มีชัยและมีฤทธิ์ปราบมารผีให้อันตรายขัดของโบยไปหนีห่างลำนั่นละลำไม่หมดโซทันอย่ามีลาลาถอยสาธุเด้อเชิญอ่อใหญ่อ่อน้อยกะละเวกมนยำบทนั่นละบทพระธรรมละคำสอนละก่อนละเรียนเขียนเต็มให้มาเนมมาอยู่ละปู่ทั้งบันสิยังเด้อคำเอ่ยใหญ่มาเนาแนบขาละปานละสั่งแห่กระบวนสาธุเด้อไตรปิฎกครบถ้วนละแปดหมื่นธรรมขันธ์ละทางนั้นละอรหันสาวกให้ด่วนมาบ่มีอย่างเป็นพลังมนต์หล่อมเวทีแจ้งซองเด้อคำเอ่ยขอให้มาซอยปองอย่ามาของละบอนใดสาธุเด้อคุณพระเทพทรไทยในพื้นแผ่นโลกาทั้งนั้นละตลอดทั้งหน้าก็ผู้นาคเนาในนามบริวารนำหล่อมแนวมานำคำทรงให้ด้านล่างให้มามองผู้ข่าวเวลาห้องโหลำสาธุเด้อแม่สุวรรณคู่เข้าเขตทินหนองบวงทางนั้นละอานิสงส์ทางคู่ให้ส่งละพรละมาอยู่สมองมันแจ้งว่าแววไว้ได้แม่เด้อคำเอ่ยการทางลำโจทย์แก่เล่เยี่ยมลำมองให้แม่มาซอยปองฟอนอ่อนประคองแขนทางนั้นละทางลำแผ่นลำเดินในทางงำทรงปู่ก็โนเซลถ่วงว่าลำมาดีคือแม่เด้อคำเอ่ยการทางลำกายาแผ่ไปกลัวยันมายอนไผ่สาธุเด้อยกมือขึ้นแทบไทยไหวกาววอนหาเพิ่นนั่นลาเพิ่นครูบาอาจารย์เขียนละแต่งกวีประพันธ์แต้มมาแนมมาคำถนอมมานำคำทรงเด้อคำเอ่ยเชิญตั้งเท่าบุญส่งผู้ปะเนาอยู่ผุนของข้านำในกระแสขอนั่นลาขอนั่นลาขอให้มาซอยแกละแปรปันละความคิดการทั้งลำกายติดไปกินแล้วบ่มีอันบทประพันธ์ก่อนแก่จังหวะลำกายมวนเสียงนั่นละเสียงให้นวลบาดว่าจังหวะเข้ากอมแขนคุณในเขตแวนแควนแดนดานจักรวาลทุกนั้นละทุกสถานพมนาสิกาละวันละวันเดินขอเชิญยังท่านพระฤาษีลอยแปดเด้อคำเอ่ยขอให้มาละแวดหล่อมไม่ตัวขายานีคุณในเขตพื้นที่สันตะปูหลักเมืองให้นั่นละให้มาดูมามองละเขตพระลำบามมานอันตะพันปีให้กับนีตีทรงย้อนอันละยอพระขันฝาดฟงละคุ้มมาขาไหลนีคุณในที่พีวีที่ตั้งเสียมาแยงมานั่นละมาแสดงแผงฤทธิ์โอแวดระวังบังไว้มิใช่ลือละแม่ยำลำกายกิ่งไผ่นั่นละไผ่มาสิงต่อสู่ให้ตนนานมาเลียนหนีสาธุเด้อโมกธรรมบงชีลอยแปดอรหันเวสาตีเวสวรรณภูมิฤาษีเก่าถึงเจินทานประทานความกาลคนเก่งยันยนหรือคำเอ่ยเท่าประจะสิงขอมผู้ปะเนาอยู่ผุลเมืองฝ่ายด่วนมาแม่โพศพผู้ทานเลี้ยงหมู่เมืองมนุษย์สุดนั่นละสุดอยู่ในโลกเก่าแม่พระคุณหนุนเลี้ยงให้เมียงมองมาตุ่มคุ้มกำลังแข่งคอละเนาะซ้ำนี้คุณแก้วทุกประการ ณบัดนี้ก่อนไม่มาแถลงนะบัดนี้ก่อนไม่มาแถลงมานั่นละมาสิแปลงละเป็นละก่อนละบอลคนฟังได้จะได้ในหัวขอละพอฟังมันมวนในหัวขอละพอฟังมันมวนพอสมควรละจังหยอดไปก่อนเขาใส่กัน หันหนึ่งพอแต่เก้าขึ้นหันละเดินผ่านคนฟังพอนั่นละพอได้ถึงเวทีละถิ่นสถานลำลองมีคนโหคนห้องว่าหลายคนแตกตื่นตบมือนำบุญบุญไปถึงห้องของโหการแต่งตัวของหมอลำเพิ่นกะโกสมปรารถนานึกสมเกียรติกับสัตว์ถ้าจะภาพการไปจ้างพร้อมกับนางวันนี้ขึ้นเวทีขาดโคเจ้าภาพว่าให้สู่ละกันแท้แน่นอนอดใจก่อนอย่าฝ่าวร้อนรอก่อนคุณตาขอเวลาประเดี๋ยวเดี๋ยวข่าวเข้าประทันแล้วยังเขาทำนั้นแล้วประเดียงก่อนซ่อนต่อมือนี่นอมือนี่นอสิพอหมอลามากาเก่งการพอสัตว์ท่ากายยานแม่สัตว์ท่ากายยานคิดว่าสิกินจาพวกหมอลำบ่แม่นหาแนวเดียวตั้งแต่เงินกับใส่ฟังเอาเสียงสำเนียงลองผู้ใดเอาดีก็มีสื่อผู้ฟังบ่อยากถือขั้นเฮาเฮ็ดเล่นเล่นสิดังอะไรบอนใดหาฉันแก่บ่ใดกายาว่าฉันยอมบัดหาคุณติดฉันกับก่อนเซิงแก่พอสถากายยังแง่วิโสเสเอินทาการทั้งติดหรือขารับรองให้บ่ได้เพราะเรียนรู้ต่างกันหรือเราว่าทั้งเจ้านั้นสิคิดว่าแนวใดลำไปไผไปมันบ่เกี่ยวพันทำซอก่อนบ่ดีพอสัตว์ท่าเพิ่นก็ดูผิดทางบทบาสธาตั้งเทียงมันละดีแล้วจังคอยทานจังละค่อยบอกเพื่อนบ้านญาติมิตรวงศาหาแนวกินแนวท่านคำขึ้นบ่ยืนยังบ่ละมีหยังหาไว้ปัจจัยท่านทอดพี่น้องมาหอบเต่ายังให้เพิ่นกินพอสัตว์ท่าแม่สัตว์ท่าเพิ่นก็เป็นดินดินแล้วขุบกัวกัวหาเป็นบ้านยาท่านั่งหมากปูของเกี่ยวมีของหวานของเปรี้ยวเหล้ามาแจกหมูทั้งข้าวต้มสาคูทั้งตักบาตรหยาดนำยามมือเสาทรงถึงหอดอกพาดอกเพิงทุกอย่างเตรียมครบพร้อมใจกันลุงละสิทอดทานยามมือเสาเสียวยังดีนั่นว่าได้เอางั้นแนวสีบขั้นถามพวกผู้เบาขั้นถามพวกผู้สาวเขาผัดว่าให้จ้างดังเรื่องจากเบิงดีส้มผู้เฒ่าผัดว่าเบิงละบ่ได้ดีดีกูสิหักไล่ตายาสะเอามันมาลูบเงาเขาเล่นกูเสียดายเงินจังไว้ทางใหญ่ครับหมูบาปแลบุญกับบ่รู้เที่ยวขาลบแต่กันส่วนละว่านั่งเอกนั้นให้ตั้งแต่เขากาดพระเอกมาค่อยรัดจูบส้มดมแก้มฝูงคนแนมทางไตเห็นเขากอดจูบพวกผู้สาวบ่าวสอยพระตาน้อยสิงใส่กันบ่ทันโดนมันส่วนกันไปขันแสดงแบบในหนังสองสามเดือนท้องบัดไข่อห่อเปิดปนี้คนน้อยเขาแสดงหนังเด้อเงินแสนเงินหมื่นตัวแสดงอยู่บ้านคนน้อยแข่งเขาคนน้อยแข่งเขา นั่นละบัดนี้พวกซุ่มผู้เฒ่าผัดอยากฟังแต่หมอลำก่อนบทอ่อนซ่อนมันก็มีบอนเป็นคติมันก็หลายตลอดที่อาพอมหมอลำมันก่อนมีไหวว่าไหลอันพันเลียงข่าวการบ้านข่าวการเมืองอยากฟังอย่างสั่งใดมันดีแท้กว่าหนังบ้านพวกเขานี่ตั้งสั่งก็กระทำบุญสารทุนสินทรัพย์มากไม้ไหลล้นมีผลเสียผลใดแนวใดให้รู้เนญาติพี่น้องพ่อแม่มาทำท่านมือนี้จักสิได้สำใดอยากฟังหยังก็ได้แล้วแต่ผู้ฟังเป็นเพิ่นจังพาเอาทำเรื่องบุญมีว่าพอศรัทธาจำไว้สิมีบุญเหลือบาปแม่ศรัทธาจำไว้สิมีบุญเหลือบาปเพื่อนหน้าโลกนั้นผู้ใดเป็นผู้ตั้งโอภัยสั่งไฟสวรรค์เหลือพี่น้องกำนันอยากฟังเรื่องแนวใดเหลือพี่น้องกำนี่อยากฟังเรื่องแนวใดบาดว่าเล่ากับไทยอยู่ใส่ข้าวกีจนมาถึงเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเฮาอยู่กะสิเบาให้หูไปจนเกียงบ่เหลือไปจนเกียงกะบ่เหลือ นี่หมอลำไฟยิ่งลุกอีกแล้วบาเนี่ย สุดยอดที่เลยเออหมอลำไฟไส้อยู่ทั้งผุนมาทั้งพี่บาเนี่ยมาพี่ เออ ยกแหลกแขกหมันไหวอ่อนยกรูปเป็นหลักการธรรมดาผลว่าสิทธิผู้ใดลืบศาสตร์ประมาทคู่ผู้นั้นสิเด่นสิดังสิดีไปบ่ใดลูกสาวลาหมอลำกันนี่กาน้อยปากคมจังคอยกใส่เก่าเท่าไว้ใส่หัวในที่สูงสูงซะก่อนนั่นล่ะพี่น้องหันมามือนี้เอ้บานี่พ่อผู้บ่าวผู้สาวบนพ่อกันเพิ่นสิเกี่ยวกันได้บ่เนี่ย ขออนุญาตถ่ายรูปจักสองชั่วโมงกันเด้อ นี่ขี้เอเตอร์ใหญ่ได้หันเจ้าหัวจัก <laughs> นะ เป็นจังไหนผู้สาวพ่อพ่อผู้บ่าวเลยยิ้มปุ้ยยิ้มปุ้ยปากกระแดงบ่หาแต่ท่าลิปสติก เออโอ้ผู้สาวหมอแคน คุณพี่จ๋า ระหว่างหมอแคนหมอลำฝ่ายซ้ายกับหมอแคนหมอลำฝ่ายยิงมักผู้ใด มักสองคน คอยหัดว่าตัว ขอบพระคุณค่ะ แม่ห้างมหา แม่ห้างมหาเสน่ห์เด้อพนาวะ เออลองเลยพนาวะ เนี่ย คือว่าบ่มีผัว เออแม่ก็เป็นแม่ห้างพนาวะ ถูกต้องแล้ว เออแม่ห้างกะสร้างมันบ่ห้างคือกะทอดอกพนาวะไอ้สุดยอดอีหลี ผมรอน เออ เฮาเนบานีขันขึ้นมาแล้วบานีขอเบาใส่กองบุญเฮาจักนิดจักหน่อยสะก่อนก่อนสิท่ามวนสิท่ายินผู้ท่าฟ้อนกะหลายคือจังหยังนี่ดอกผู้เติมน้ำจนลุกบ่ได้แล้วกะมีบาเนี่ย ไอ้เติมหลายหลายจะว่าลุกบ่ขึ้นบ่กล้าย่างเด้อเดี๋ยวนี้ย่านหัวสัก เอ้ยแม่น ซอยเบิดชูยางแน่อสมดีเด่นพะนาวะ สุดยอด ผู้ดูแลพ่อแม่พี่น้องด้านสุขภาพเฮานั่งอยู่นี่ยิ้มปุยปุยนี่แม่นเหมิดได้เนี่ยอสมข่อยเหมิดได้เนี่ย เออ เมื่อนี้เป็นบุญหยังเมื่อนี้เป็นบุญฉลองอัฐิหาผู้ลมแสหายหาผู้ตายเสียจากผู้รับจากโลกนี้ไปโซปาละโลกเบื้องหน้าดาปันหน้าก้อยปล่อยว่างได้แก่คุณพ่อบุญดาดีนายนิรันดาดี คุณพ่ออินเนียมไทยสงคุณแม่ปรังกิ่งวากลางคุณพ่อพุ่มกิ่งวากลางคุณพ่ออินกิ่งวากลางนางสาวสิรินภาดาดีนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นได้สั่งนามก็ทำบุญนาพลมเสียหายหาผู้ไตเสียจากผู้รับจากโลกดีไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าดับคณะปล่อยว่างย้อนว่าอีแม่ของเฮานี่คือคุณแม่ปุกเนี่ยเนาะคุณแม่ปุกดาดีผู้เป็นภรรยานายนรงดาดีผู้เป็นบุตรนางสาวนภภาดาดีผู้เป็นบุตรีนางสาววานิดานายโร โรรันศักดิ์ไม่เธอ อ่านถือบ่เนาะวันนี้เนาะผู้เป็นบุตรีบุตรเขยนางสาวปราชญาดาดีนางสาวจารุวรรณฝอยทองบุตรีพร้อมด้วยญาติพี่น้องลูกเต้าหลานเหลนสุผู้สุคนได้สร้างนามกระทำบุญขึ้นเบอร์ดีย้อนว่าคือหอดคือเถิงคือว่าอีพ่อเฮาอีแม่เฮาลูกเต้าเพิ่นนี่ผู้เพิ่นตายไปแล้วสิลำบากเพียงใดอยู่ทั้งลาวทั้งไทยบ่อนใดบ่มีหูอยู่น้ำผู้น้ำห้วยสายคอนดอนกาตาอยู่น้ำไห้น้ำนา อยู่น้ำสวนและหัวโอ้ยเฮือนบ้านว่าหอม ได้ เหลือจะลงไปใหม่บ่พ้นบ่วงในโลกันอยู่สวรรค์เมืองพรม เสินบนอยู่ทั้งฟ้าเมื่อนี่ลูกของคอยท่าทำบุญไปหาพ่อลูกเจ้าของคอยท่าทำบุญไปหาแม่อีพ่อเอ้ยเสียงไม่ดังปง ปงได้ยินเอินในดวนมา ให้มากินข้าวน้ำปูปลาและเส้นตอนเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อให้มาฟังหมอลำก่อนมือเสร็จเรียบร้อยตอนเช้าจังหลับบุญจังก้อยขึ้นสู่ผุนในที่สวรรค์ทองเอากองบุญไปล่องลับอยู่สวรรค์เมืองฟ้าเมื่อนี่ลูกสาวลาขอแถมพรให้สุขสดใสผลบวงบุญทั้งปวงน้ำทรงอยู่ สู่คืน สู่ วิมาน สู่คืนสู่วิมานพุนเด้อคุณ เอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยนาเอ้ย นาง เอ้ยหางเกียงข่อยมาเต็มที่กับชีวิตแท้ซะได้ เกินร้อยพุ่นนี่เกินร้อยห้าสิบเบิ่งแล้วเติมพลังมาดีครับนี่เราเว้าเป็นแก่ในเจ้าภาพในยกแรกแหกหมานสะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี่เป็นบุญเพิ่นได้ฉลองอัฐิย้อนว่าพี่น้องสุผู้สุคนคุณแม่เจ้าภาพเอื้อยอายซะยิ่งคุณพี่ออยคุณพี่โออ่าคุณพี่เนม เจ้าภาพคณะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเฮามือนี้มดเป็นแสนกับบ่ยันมดเป็นล้านกับบ่กลัวเสียงปรบมือสุดๆให้คณะเจ้าภาพอีกสักครั้งนะคะ อ่า เฮ้ย เต้ยเราตี สุดยอดยับมาได้อวันนี้นะ <laughs> เอาเตรียมตัวแล้ววันนี้ผู้ทาเต้ยก็ดีเอาน่ะละบัดนี้หันมาบัดนี้เว้ากันมาจากนี้จากหน่อยยกแหลกแขกหมันหาหมองปงหมองลงสักกันไอพีมาแกน มามือนี้มาในรูปแบบหมอลำกลอนประยุกต์ เขาต้องลงแบบสีหน้านวลซะก่อนเนาะแม่เนาะเอาใจวัยรุ่นหุ่นนี่ซะก่อน <laughs> คือวัยรุ่น เอาฮะเนี่ยพอละตาเบาซ้ำนาลาวละนอตาเอาละนอสักทาว่ากันฉันนั้นบัดนี้หันมาเบาน้ำกันบันไม่หันมาเบาน้ำกันบันไม่ชาวไทยล่ะพี่น้องละฟังมันบอนเดินโดยนั่นนานั่นนาพ่อว่าแล้วไปเดินดงพงเปือนพ่อว่าแล้วไปเดินดงพงเปือนพระนั่นนะกะมัวเลียนเลียนใหญ่ละกายเขาป่าเขาจังวกาพระเจ้ากาพระเจ้าก็เรียกว่าเราเท้าเตยเลยขึ้นไปส้มผาละปาลานตาลเผามีละมุเตยเตาตนละปละกะละสันเอ็นบางตนนาผู้ตนละนาตนนาบางตนนาผู้ตนละนาตนนาบางตนนั่นละมันอินออกหนึ่งทั้งเคยปลาเตยจังหวะเลาะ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 เรียบเตยละเตยเกิดเป็นตาบล้อเรียบเกยละเตยเกิดเป็นตาบพออาจขลานานับปลาเตยนำเกยจังเตยมันตั้งมานำกันเป็นยานตามนั่นนาผู้นานานั่นนาตามนั่นนาผู้นานานั่นนาตามนั่นนาละพันล้านดันกวงเขากวงปลาตาละว่าคกกาบกามาตาเกิดเป็นกกกกกาบกาละตาละเกิดเป็นโกดงนั่นเป็นดงหกปลาตาเลียนตัวละคนไปเศร้าแวคนนั้นนาละไปเอาไว้เบิงตัวละตาละขึ้นซึ้งงำดอนนันนานั่นอยู่เรียบนำมาตามหอมจอมผาคนละไปมาเศร้าผักกระนังเห็นเว้นคอยอยู่เทิงดอยเทิงเคยละเคยเห็นใหม่พอเคยนั่นนาผู้นาละนานั่นนาเคยนั่นนาผู้นาละนานั่นนาเคยนั่นนาละไปเห็นพวกก็ไปกินบ่อนอตานบ้านนั่นนาพวกก็อยู่ไกลบ่ได้บุงเสียงตุงอยู่ในพุงมันเต็มแต่ตันทั้งนั้นอัศจรรย์ตุงออกกะลอนตันลันอ่อนกินนั่นนาผู้นาละนานั่นนากินนั่นนาผู้นาละนานั่นนากินนั่นนั่นละแต่ร้อนกีบอ่อร้อนอ่อทอแขนอ่อเขานั่นละมันละเกิดอยู่แค่บ่ได้อาทานลันตาลบอกคือเล่าไทยเฮาเผาคงทรงบาบ่พากันลงนำสีดำคือสีเมตาดำปีปีภาษีเศร้าเขามอง เพิ่นออกมาถาเสียงกวางได้หันเนาะจอบจอบจอบบ่แม่นมาหาไตเขียด เฮ้ยมาเอวดีแท้ พี่นางติเนี่ย เอาฮาเนียสัมมัดนิศิลาจากแสนสมรลากระเดอเข็มพรต่อเสน่ห์ยำห่างว่าละเอาตนเข้าไปเดินไพ่ผากูเอินสังโซเจ้าหล่อนละทำก่อนห่างเอินเพิ่นนั่นน่ะละว่าลอยประเทศบ้านเดินพันบ่มีไกลเห็นแต่ไพ่มาทุว่าศิลาทางบ้านเข้าแสวงหาเพิ่งตึงย้ำแล้วยางลาจากปังกวงคุมคนหุ่นต่อสนามละว่าหน่อยหนึ่งแมงน้อยหนึ่งแมงแสงทรงนาฬิกาเวลาสามโมงเย็นจากจนจำจอว่าละย่อขาคำคนให้ผากูเอินสังสู่และกระเจ้าแค่ห่างก็ไอเพิ่นฉันเดินจอนคู่ซ่อนฉันไหลฉันเดินจอละคู่ซ่อนฉันไหลฉันเดินไผ่ละไก่คู่ฉันไปได้นานนาได้ยินเสียงเล่ไล่กอมไผ่พงดาวข้าวไก่สู่ส้มดูเพิงป้าเอาจับงาคือละค้อนน้ำคอยหวานไก่จากบ้านละไก่คู่ชีวาไก่จากบ้านละไก่คู่ชีวาไก่คอนตากระเทแน่เลยเราบ่เคยไก่กันสร้างแต่บ่เห็นหน้ามาตัวมันหองย่อยให้สูงดวงจิตนันนาจิตละพะวงโลกไม่หิวให้วละอาเพิ่นมาจากกระบะห้องยามมือแรงตอนคำคิดเห็นคำปากว่าเฮาอะไรห่างกันจักจันห้องจักจันห้องอลงทรงอีโอยห้อยห้อยลำด่วนห้วนมาเลยสะอื่นแล้วก็เกินทางบันกกระโดดตรงตันสาอานันนาสาลาพัดเกียร์พาชานี่แขนตนใบกะลิงยังผอมพำกันเวียดจากขันไปคำลันผู้สูงเวียดจากขันไปคำลันผู้สูงมีมยุงยมอย่างก็มก็ยงอย่างไม่ยาวใบเกี้ยวกลุ่มว่านำกันเป็นยุ่มเกิดนันนาเกิดเป็นสมปลาไม่ขะลิงไทยยีหวนโนลำเดือดละหวนไก่ โหลำเดือดละหอมก่อนกวนไก่แสนจะได้ละหอมส่งลงไก่แสนจะได้ละหอมส่งลงไก่ปากดหอมอบไทยหวนมาและสะเอินเดี๋ยวกลับขึ้นทางบ้านก็กระโดดต้นกาละนาบัดนี่สิลงไว้ก็เดินนานานอละแคนสอนไว้ก่อน พ่อนา